ที่อาตมาเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นเครื่อง เป็นเครื่องคัด นี่แหละเป็นเครื่องคัดเลือก คนมีดวงตา คนที่ว่าโอ้ โพธิรักษ์นี่มี พุทธธรรมแฮะ จึงจะมา ถ้าคนที่ไม่มีปฏิภาณปัญญาว่า โพธิรักษ์มีพุทธธรรมไม่มาหรอก ไม่มาเอาอ่ะเขาก็ต้องมาเอาพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าใช่ไหม เพราะว่าโอ้ พุทธธรรมถูกต้องด้วยนี่สัมมาทิฏฐิด้วยสัมมาปฏิบัติด้วยนี่สัมมาปฏิเวทด้วยนี่อันเนี้ย โพธิรักษ์มีอันเนี้ย คนที่จะมีดวงตา จึงจะมา
ครับ
คนไม่มีดวงตาตาบอดตาถั่วตาเน่าไม่มา
ถ้าขืน มีอลังการผมว่าจะสืบทอดศาสนาลำบากเพราะว่าคนสมัยนี้มันหลงลาภยศสรรเสริญเยอะ
อ่า
โลกีมันเยอะ
ใช่ของเรานี่เพียว
ครับ นั้นต้องเพียวผมว่าจะสืบทอดได้
ใช่ แล้วมันก็ได้นะเนี่ยพวกคุณมานี่แน่นอน ใครจะมาเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญเอาโลกียสุขในนี้ไม่มีให้หรอก ไม่มี อ่า มีแต่ให้มานี่ก็ขัดเอาขูดเอาขัดเอาขูดเอาขัดเอาขูดเอาอยู่งั้นน่ะ มีแต่สันเลขธรรม
ครับ
อ่าสันเลขทูตะปาสาติกะอปัจจยะวิริยารัมภะ ทั้งนั้นเลยตามวรรณะเก้า มานี่เลี้ยงง่าย เหมือนหมูมาถึงก็นั่งเข้าแถวแล้วก็ใส่รางมา เลื่อนไปก็กิน ทุกวัน เลี้ยงง่ายบำรุงง่าย บำรุงง่ายไม่ต้องไปประคบประงมจะต้องไอ้นนไอ้นี่อะไรอะไรต่างๆนานาไม่มีเครื่องอลังการอะไร นะอปปิชะ มากล้าจนมามักน้อย เนี่ยมาน้อยๆไม่มีเรื่องจะไม่ให้ไปมักใหญ่มากๆไม่เอา อ่าจะแต่จะรวยจะโน่นจะนี่ไม่มีมีแต่มักน้อยมีแต่มาจน
ครับ
นะ
คือ ไปหาศูนย์ลูกเดียวเลยอะ
หาศูนย์ลูกเดียว
ครับ
กล้าจนพอ ศูนย์ยังพอเลย ไม่มีก็ยังพอเลยโอ้สบาย มาอยู่ที่นี่อยู่ยังไงไม่มีรายได้เลย แล้วมันจะพออยู่พอกินเหรอ เออพอไม่มีรายได้เลยไม่พออยู่พอกิน เหลือด้วย เฟ้อด้วยนะ ชาวโศกนี่อุดมสมบูรณ์โอ้โหเช้ามาเหลา นะที่นี่ยังเหลา
ครับ
เลื่อนกันกองเบะเบะเบะ นี่อย่างเงี้ยเหลือเฟือทั้งนั้นนะกองเบะเบะเบะก็อยู่งี้ไม่เห็นมีใครมาเอาไปกินเลย
ครับ
ไม่มีเด็ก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 ก็ไม่ เอา
ความจริงแล้วถ้าโลกีเนี่ยก็หาของไร้สารพิษกินยากนะครับที่วังเนี่ย
อ่า มันไม่เหลือหรอก
ครับ ก็หาซื้อยังยากเลยครับ
อ่าไม่เหลือนี่ไม่อะนะ อะไรก็แล้วแต่ อยู่เงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เหลือเชื่อนะบางทีมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ อาตมาพาปฏิบัติธรรมตาม ที่เราเอา บท คำสอนพระพุทธเจ้ามา มา มาวัด มาเทียบ มายืนยัน เป็นไปเพื่อวันนะเก้าไหม แม้ที่สุดอาตมาพาทำจนเป็นไปได้ถึงขั้นสารณียธรรมหก นี่คือผลสำเร็จของอาตมา เป็นไปได้ถึงสารณียธรรมหกสารณียธรรมหกมีอะไร หนึ่ง เมตตากายกรรมสองเมตตาวจีกรรมสามเมตตามโนกรรม สี่ลาภธรรมิกาแล้วก็เอามาเป็นสาธารณโภคี ต่างคนต่างไปสร้างลาภมาปฏิลาโภได้ลาภมาโดยธรรมธรรมะ ลาภธรรมิกา ได้ไม่ได้ไปทุจริตอะไรมาสร้างสรรค์ขึ้นมาแต่ละคนแต่ละได้ลาภมาก็เอามารวมกันเป็นกองกลางสาธารณโภคี ก็อยู่เงี้ยเอากินก็ใช้งี้เป็นสาธารณโภคีแล้วก็ปฏิบัติไป ศีลสามัญญตาทิฏฐิสามัญญตา นี่คือสารณียธรรมหก ซึ่งจะเกิดอย่างนี้ได้ต้องเจริญพุทธด้วยมีเจ็ด
พุทธพจน์เจ็ด
มีตามพุทธพจน์ตรัสไว้เจ็ด มีสารณียะ ปิยกรณะครุกรณะ สังคหะอวิวาทะ สามัคคียะเอกีภาวะ เจ็ด ครบ พวกเราอยู่กันเป็นปึกแผ่นเอกีภาวะสามัคคี อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อย เหนือความปลองดองที่ก็กำลังพยายามทำอยู่ในประเทศพวกเราอยู่กันอย่างสงบเรียบร้อยสามัคคีไม่วิวาทกัน สามัคคียะอวิวาทะไม่ทะเลาะวิวาทอะไร สังคหะ เกื้ออยู่ เอื้อเฟื้อเจือจานเกื้อกูลกันอยู่กันอย่างเนี้ยครุกรณะ เคารพกันโดยธรรม ปิยกรณะรักกัน สารณียะระลึกถึงกัน อาตมาว่าอาตมาธรรมะพุทธเจ้ามา มามาสอนมาประกาศ ประสบผลสำเร็จ มีสังคมสาธารณะเอ้ย สาสารณียะ ถึงขั้นสาธารณโภคีนี่ได้นะ อาตมาประสบผลสำเร็จของธรรมะพระพุทธเจ้า ทำได้ตามคำสอนของพระเจ้าวันนักก้าก็สำเร็จ เลี้ยงง่ายบำรุงง่าย มักน้อยสันโดษ ขัดเกลามีศีลเคร่ง มีอาการที่น่าเลื่อมใสไม่สะสม ยอดขยันวิริยารัมภะอยู่เงี้ยอย่างนี้เป็นต้นหรือเอา กถาวัตถุสิบเอา ที่หลักตรวจธรรมวินัยแปดอะไรมาตรวจสอบ ได้หมด